ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย อ,อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ และกระทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพัน จากคนสัตว์สิ่งของแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่นมๆที่โูนกลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆสบายบายแล้วก็ผ่อนคลายให้นึกถึงบุญทุกบุญ เราทําผ่านมานับพบนับชาติไปท่วนจนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาติก็ทั่งถึงบนเมื่อเช้านีน้ที่เราได้ล้อมใจกันบูชาข้าวพระถวายสังฆทาน ถวายพระตาหา็นสังฆทานแด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมรวมทุกทุกบุญบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่บุญทุกชนิดทั้งสาธารณาสสะกุศลสงเคราะห์โลกสร้างบทวิหารสาลาการปรี่รยน ธาดกระถินพระป่าปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเป็นต้นนะจ้ารวมมาเป็นดวงบุญใสๆ,ใสๆกลมรอบถั่วเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์ระดุดเพชรลูกที่เจริในแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญน,นะจ๊ะให้นึกเมาๆอย่างสบายสมอยนึกถึงความเปลื่อปีติ ว่าวันเวลาที่ผ่านมาเราได้สร้างสมบุญบารมีของเราเอาไว้ติดอยู่ในศูนย์กลางกายที่เจ็ดเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราทั้งในมนุษย์และในเทวโลก ให้เรานึกอย่างนุ่มๆน,นิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆอย่าไปเข้นภาพอย่าไปเน้นนะจ๊ะให้นึกอย่างนุ่มโนวนนิ่งๆน,นุ่มๆ เบาเบาสมายสบายแล้วก็ผ่อนคลายทำใจให้ใสใสให้เย็นเย็นถ้ามันจันเน้นเกิดรับเลอะเป็นน,นภาพแล้วก็พยอยอเปลือกตาขึ้นมานิด เหมือนเราเป,อปือตาแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆโดยไม่เสียดายสิ่งที่เราได้เคยเห็นมาก,ก่อนแล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่อยๆนึ่งนิงน่งๆนมนมเบาๆสบัยสบาย เมื่อเราทำซ้ำๆบ่อยๆเท่าวันเท่าคืนนานๆนานเข้าก็จะเกิดสภาวะจิตที่บริสุทธิ์จิตจะบริสุทธิ์จากสิ่งเศร้าหมองทั้งหลายจนเห็นความบริสุทธิ์ภายในได้เป็นดวงใสๆ ที่มาร้องกับความสุขสุขที่ไม่มีประมาณความสุขนั้นก็จะขยายสูบระบบประสาทและกระกลามเนื้อแต่เวลาสุขกายสุขใจและก็ขยายออกไปสู่สิ่งแวดล้อมํำให้เกิดกระแส แห่งความสุขที่มีอนุภาพมีพลังที่ทำให้ใครได้เห็นเราได้เข้าใกล้เราก็จะปล่อยมีความสุขตามไปด้วยเพราะฉะนั้นให้เน,นื้อนมนมนิ่งนุ่งนมนมเบาๆบาสบายสบาย ใจใสสใจเย็นๆนะจ๊ะจะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยประกรรมภาวนาไปด้วยก็ได้ภาวนาว่าสัมมาอระหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ให้ดังออกมาจากกลางท้องของเราเหมือนมาจากแหล่งแห่งความสุขความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาทมาขาจัดสิ่งที่เป็นบาปอกุศลให้หมดสิ้นไปเลท่ใจที่ใสๆเย็นๆ เราจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาไปด้วยก็ได้จนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปคำภาวนาจะใช้ประคองใจเท่านั้นนะจ๊ะเมื่อเราหมดความจำเป็นเราสามารถทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวได้ เราก็าไม่ต้องประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมารลางอีกแต่ว่าเมื่อใดใจเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นอะไรจึงค่อยย้อนกลับมาภาวนาสัมมาราังใหม่ก็ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนใครที่คุ้นเคยกับภาพองค์พระก็จะนึกภาพองค์พระแก้วใสๆแทนก็ได้นะจ๊ะนึกเป็นองค์พระใสๆแต่วิธีการนึกต้องแบบเดียวกัน อย่าเน้นอย่าเค้นภาพอย่าเพ่งอย่าจ้องให้นึกเบาๆสบายๆในทํานองเดียวกันนะจ๊ะตั้งนิ่งๆนุ่มๆเบาๆตั้งผ่อนคลาย ระว่าเส้นทางสายกลางภายในนั้นต้องผ่อนคลายเป็นเส้นทางแห่งความสุขจะไม่มีอาการตึงเครียดหรือทุกข์เลยมีแต่สุขที่เพิ่มขึ้นเมื่อเราทำบ่อยๆก็จะค่อยๆชำนาญ ภาพก็จะปรากฏชัดใสแจ่มกระจางกลางกายเป็นดวงใสๆองค์พระใสๆเมื่อเราทำไม่บ่อเขาคุ้นเคยใจก็จะเล่นก้าไปสู่ภายในกลางของทุกสิ่งที่เราเห็น ถ้าเห็นดวงใจก็จะมุ่งเข้ากลางดวงถ้าเห็นกายภายในใจก็จะมุ่งเข้าไปสู่กายภายในเห็นองค์พระใจก็จะมุ่งไปสู่กลางองค์พระที่ใสใสเป็นแนวดิ่งลงไป ทีขยายออกไปทุกทิศท,ทุกทางแต่ว่าอย่าไปเน้นอย่าไปกำกับอย่าไปคิดนำอยากก่ากลัวชาอย่าคิดนำอย่าก,กำกับใจใสใๆเดี๋ยวจะเคลื่อนกับไปเองแล่นกับไปเอง ถ้าถูกส่วนแล้วจะขยายสุขจะเพิ่มขึ้นแม้เห็นชัดเท่าลืมตาเห็นแล้วเลอยิ่งกว่าลืมตาเห็นก็ตามก็ยังต้องใช้วิธีการเดิมที่ถูกต้องคือนิ่งอย่างเดียวอย่างนุน่มๆสบาย สุขจะเพิ่มขึ้นภาพก็จะเพิ่มขึ้นความบริสุทธิ์จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าหากเราเป็นเนนเป็นลุ่นเป็นเล่งเพ่งหรือจ้องอย่างไม่รู้ตัวเราจะสังเกตได้ว่าภาพภายในเนี่ยมันจะชะลอช้าลง ปริมาณแห่งความสุขก็จะลดลงลดลงในระดับที่เราไม่ชอบแล้เราก็จะฝืนดันต่อไปอีกสุขก็ยิ่งลดลงไปอีกเพราะผิดวิธีทั้งๆที่เราทำถูกมาในระดับหนึ่งแล้วนี่สำคัญนะลูกนะ ต้องจำวิธีการนี้เอาไว้ให้ดีนะจ๊ะเพราะปีนี้เราก็จะต้องปฏิบัติทำให้ดีกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากวันเวลาที่เหลืออยู่ข้างหน้านี้สั้นลงไปทุกวันพระนภัยจะมาถึงเราเมื่อไรก็ไม่ทราบรเราจะพัดพลาด จากกายยาดนี้ในโลกไปนี้เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือฝึกใจให้หยุดนิ่งอย่างถูกหลักวิชาและสม่ำเสมอให้มีสติสบายสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกต เราทำอย่างไรใจทั้งแั่นกับไปสู่ภายในเรื่อยๆทำอย่างไรใจถึงถอนออกมาแ,แล้วก็ค่อยๆปรับลงวิธีการให้ถูกหลักวิชาประกอบความเพียรให้กลั่นก้าถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นบรรพจิต ก็จะบวชอยู่อย่างมีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจไปทุกวันทุกคืนไม่มีอะไรเหนียวลังใจเราได้เลยถ้าเป็นครหัสก็จะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจเช่นเดียวกันแม้ว่าจะต้องทำมาหากินทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมี จะมีปัญหาแรงกดดันอะไรมาเนี่ยหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายร้ายก็จะกลายเป็นดีดีเจอแล้วก็ดีเพิ่มขึ้นเป็นดีเลิศเพราะฉะนั้นเขาต้องให้มันฝึกฝนไปเรื่อยๆนะลูกนะมันฝึกหยุดฝึกนิ่งนุง่มๆให้ใสๆ อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียววันนี้เป็นวันที่สองของปีใหม่นี้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มโดยความสม่ำเสมออย่างถูกหลักวิชาดังกล่าวนะจ๊ะและเราจะได้ไปปลื้มในวันสุดท้ายของปีนี้อีก300รอกว่าวันข้างหน้า ่อเรานึกทบทวนบุญเราก็จะได้ปลื้มมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจใจใสใสถ้าเราทำให้คล่องได้จำนานแล้วบ่อยอยซ้ำๆจนจำนาต่อไปเราก็จะได้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ให้หายสงสัยด้วยตัวองเราเองแล้วยังมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราอย่างเป็นความลับของเราอยู่เราจะต้องทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่เป็นความลับของเราอีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างน้อยต้องให้รู้จักว่าความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ภายในตัวงเรานี่เองภายในมีแสงสว่างส่องทางชีวิตที่เห็นได้แตกต่างจากแสงภายนอกและแสงสว่างที่ส่องทางชีวิตทำให้เราเห็นชีวิตอีกหลายระดับที่แต่ก่อนเป็นความลับของเราก็จะถูกเปิดเผย เมื่อเราได้เข้าถึงเห็นชีวิตของกายมนุษย์ละเอียดที่แตกต่างจากชีวิตของกายมนุษย์เห็นชีวิตของกายทิพย์ที่แตกต่างจากชีวิตของกายมนุษย์ละเอียดเห็นชีวิตของกายรูปแบบลมที่แตกต่างจากกายทิพย์เห็นชีวิตของกายอรูปแบบลม ที่แตกต่างชีวิตของกายรูปบรุมเห็นชีวิตปรองพระธรรมกอยที่แตกต่างกว่าทุกๆชีวิตที่ผ่านมาแจ่มแจ้งหายสงสัยในตัวเราเองรู้จักว่าที่เป็นเนื้อเป็นหนังแท้ๆของพระรันตาัยนั้นคืออะไร ตัวจริงแห่งพระรัตนตรัยเราจะได้ไ่ได้ยิยนแค่ชื่อแต่เข้าถึงได้และเห็นได้เป็นอันหนึ่งเดียวกัท่านได้เราจะรู้จักคำพุทธรัตนะทำไมเอาคำาพุทธมาเกี่ยวกับคำารัตนะเราจะหายสงสัยและก็แจมแจ้งขึ้น ที่ว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกมานแล้วที่เป็นรัตนะจริงๆไม่ใช่แค่ข้ออุปมอรนะลักษณะเป็นอย่างไรชีวิตที่ใสชีวิตที่เป็นแก้วเป็นแก้วใสใสที่ใสกว่ารัตนะใดๆใน,ใน,ใน,ในโลกมนุษย์หรือในโลกอื่นหรือในเทวโลก มีลักษณะอย่างไรทำไมถึงได้เชื่อว่าเป็นที่พึ่งและที่ระลึกอันสูงสุดของเราทำไมถึงได้เชื่อว่าเป็นสาระเมื่อเข้าถึงแล้วเราก็จะแจ่มแจ้งเมื่อแจ่มแจ้งก็หายสงสัยพอหายสงสัยก็เกิดปีติสุขเบ,บิกบานอาหาร ร่าเริองอยากจะทำความเห็นให้ถูกต้องเพิ่มึ้นความเห็นถูกก็จะยิ่งเกิดขึ้นใจเราก็ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมร,รัตนะแล้วก็ถึงสังกรรรัตตะนะรือจากว่าทำไมเรียกว่าพุทธร,รัตนะทำไมลักษณะอย่างนี้จึงเรียกว่าธรรมร,รัตะนะ ลักษณะอย่างนี้สมัยถึงเรียกว่าสังฆรัตนะจะไปเข้าถึงเนื้อแท้จริงๆเลยสามอย่างอยู่รวมกันแยกออกจากกันไม่ได้แต่ทำหน้าที่กันคนละยะเหมือนดวงตาเหมือนหูเหมือนจมูกปากที่ติดอยู่บนใบหนา้าของเราทำหน้าที่กันคนละยะ เรียกชื่อเป็นคนละอย่างแต่อยู่รวมกันลัตนะทั้งสามนี้ก็เช่นเดียวกันเราจะเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ได้ต่อเมื่อเราเข้าถึงลัตนะทั้งสามดังกล่าวนี้ที่มีอยู่ภายในตัวของเราถูกเปิดเผยด,ด้วยตัวของเราเองเมื่อ ใจของเราหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายในตำแหน่งที่ตั้งของพระรัตนตรยัยเราจะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยรื่มปิติและภาคภูมใิใจว่าเรามีบุญมากที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธจะทราบซึ้งกว่าที่เคยเป็นและก็จะทราบซึ้งไปถึงคำสอนของพระสมมสติเจ้า จะกระตุ้นให้เราอยากเครียนรู้เพิ่มขึ้นในสิ่งที่เป็นจริงและมีประโยชน์ทั้งประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในอนาคตแล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่งที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์เลยเราจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตโดยตัวของเราเองหายสงสัยโดยตัวของเราเองอยู่เป็นสุข ด้วยตัวเราเองแม้อยู่ตามลำพังก็ตามอยู่คนไม้ก,ก็เป็นสุขอยู่ในป่านในเขาก็เป็นสุขอยู่ในที่ทุรกขันดานก็เป็นสุขเพราะใจเราไม่เกิดความทุรกขันดานมีสุขยุพอในอริยบททั้งสี่เราก็จะใช้ได้อย่างสมบูรณ์คือนั่งเป็นสุข ยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุขใช้อริยบทได้สมบูรณ์อย่างเป็นสุขจะเข้าใจเข้ามาอยู่เย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้นว่าอยู่ตรงไหนไม่ตั้งเย็นแล้วก็เป็นสุขที่ตรงไหนเย็นแล้วเป็นสุขแล้วก็เอาอะไรไปอยู่ตรงนั้น ซึ่งเมื่อเราเข้าถึงหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดต,ตรงนั้นแล้ว,ลวเราก็จะรู้จักมาอยู่เย็นเป็นสุขก็ขอยู่กันตรงนี้นะใจก็จะใสๆเบิกบานอยู่ตลอดเวลาเป็นผู้รู้แล้วรู้เรื่องความเป็นจริงเกี่ยวกับตัวเราเองรู้จักตัวเราเองแล้ว ตื่นจากโลกมายาแล้วไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่มีแต่เรื่องจริงล้วนๆจะอยู่ภายในใจก็เบิกบานชุ่มชื่นเป็นสุขอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนมันฝึกฝนอบรมให้ดีนะจ๊ะเวลาที่เหลืออยู่นี้เราก็ระคับระคองใจกันไป จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาหักไปด้วยก็ได้หรือจะหยุดใจวางใจนิ่งๆนุ่นเฉยๆก็ได้นะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ